สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วเมืองขาว โรงเรียนเทศบาล 5 ชุมชนก้านเหลือง วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบ้านหลังที่ 2 ของเราแห่งนี้ครับ ที่ตั้งอยู่บน เลขที่ 71 ซอยชยางกูล 42 ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ ก่อนจะมาเป็นโรงเรียนเทศบาล 5 อย่างทุกวันนี้ โรงเรียนของเรามีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานครับ ที่นี่ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พศ 2510 ในชื่อ โรงเรียนบ้านก้านเหลือง โดยการนำของผู้นำชุมชนในสมัยนั้น เริ่มต้นเปิดสอนเพียงชั้นป .1 ถึงป .4 โดยมีนักเรียนเพียง 35 คน และมีอาคารเรียนเพียง 2 หลังครับ จุดเปลี่ยนสำคัญ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พศ 2552 เมื่อโรงเรียนได้ถ่ายโอนมายังสังกัดสำนักงานการศึกษา เทศบาลนครอุบล และเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนเทศบาล 5 ชุมชนก้านเหลืองอย่างเป็นทางการครับ ครับ และการพัฒนาของเราก็ไม่เคยหยุดนิ่งครับ อย่างที่เห็นเรามีการพัฒนาด้านอาคารสถานศึกษา อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียน 4 ชั้น 12 ห้องเรียนในปี 2559 อาคารเรียนอนุบาลในปี 2562 และอาคารเรียน 4 ชั้นหลังจากนี้อีกในปี 2563 ครับ ทั้งหมดนี้เพื่อรองรับการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ปัจจุบัน เราเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 159 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสวัสดิ์ดวงคำพร้อมด้วยข้าราชการครู 8 ท่าน และบุคลากรทางการศึกษา ที่ทุ่มเทอีกหลายฝ่ายครับ ครับ แล้วอะไรคือหัวใจในการขับเคลื่อนโรงเรียนของเรา เรามีปรัชญาที่ยึดมั่นคือ คุณธรรมเด่น เน้นวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม นำท้องถิ่นพัฒนาครับ และคำขวัญของเรา วินัยดี มีน้ำใจใฝ่ศึกษาพัฒนาสิ่งแวดล้อมครับ สัญลักษณ์ตราต้นประดู่และสีม่วงขาวก็มีความหมายอันลึกซึ้ง สีม่วงหมายถึงความกล้าหาญ ความมั่นคง และความสามัคคี สีขาวหมายถึงความศรัทธา ความเจริญรุ่งเรือง และความโปร่งใสครับ เป้าหมายสูงสุดของเราคือการสร้างนักเรียนที่มีอัตลักษณ์ร่าเริงแจ่มใส ใส่ใจสุขภาพครับ ครับ และทิศทางทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกกำหนดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่เกิดจากการประชุมระดมความคิดจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายครับ ทั้งฝ่ายผู้บริหารและครูกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและนักเรียน เพื่อวิเคราะห์และกำหนดเป็นภาพอนาคตที่พวกเราอยากเห็นร่วมกัน นั่นคือวิสัยทัศน์ของเราที่ว่าโรงเรียนเทศบาล 5 ชุมชนก้านเหลือง มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วมภายในปี 2570 เราจึงมีพันธกิจ 5 ข้อหลัก 1. การพัฒนาปัจจัยการสอน ส่งเสริมคุณลักษณะผู้เรียน พัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างการมีส่วนร่วม และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ครับ
ครับ ชุมชนก้านเหลืองนะครับ บอกเราว่าชุมชนกับโรงเรียนครับ แยกกันไม่ขาดนะครับ โรงเรียนเราตั้งอยู่ในเขตชานเมืองครับ มีประชากร 3,500 คนนะครับ อาชีพหลักๆ ส่วนใหญ่นะครับ ของชุมชนครับ เป็นพ่อค้าทั่วไปและขายของกันนะครับ และเราภูมิใจในท้องถิ่นนะครับ H12 คลอง 14 นะครับ สืบทอดกันมา เขตบริการนะครับ ครอบคลุมทั้งชุมชนก้านเหลือง 1 2 3 บ้านก้านเหลืองหมู่ 3 นะครับ และบ้านวราลมนะครับ หมู่ 23 เราตั้งอยู่ที่โรงเรียนจะเห็นเลยว่าเราอยู่ในชานเมืองนะครับ จริงๆนะครับ ทิศเหนือนะครับ ติดสวนวราลมนะครับ ทิศตะวันออกติดไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ส่วนทิศใต้ทิศตะวันตกนะครับ ก็ติดอยู่ซอยชุมชนนะครับ รอบๆ ก็จะมีแหล่งโบราณคดีนะครับ วัดบ้านก้านเหลืองสำนักงานประปาและไปรษณีย์นะครับ นี่คือบริบทชุมชนที่เติบโตกันมานะครับ จากที่ผ่านมาครับ ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับว่าโรงเรียนเทศบาล 5 ชุมชนก้านเหลืองนะครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ ในปีพศ 2510 นะครับ มาสู่สถาบันที่เข้มแข็งในวันนี้นะครับ เราไม่เพียงแต่ มุ่งเน้นนะครับ วิชาการแต่เราสร้างคนให้มีคุณธรรม สร้างนักเรียนให้ร่าเริงแจ่มใสสุขภาพดีนะครับ และเรายังคงเป็นสถาบันที่น่าดูน่าอยู่เคียงคู่ชุมชนมาตลอดนะครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ